สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาอัดคลิปจนค่ำพี่น้อง ข้าตะไปธุระก็คือว่าง่ายไปนี่ คือมีโอกาสไปกราบครับผม ไปกราบหลวงปู่จือ หลวงปู่ศิลา และก็หลวงปู่ประเสริฐครับ พี่น้อง ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคารพนับถือเนาะครับเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้ไปกราบพอดีเพิ่นมางานอยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ก็เลยข้าตะไปเดินทางมาฮอดบ้านเก่านี่ล่ะครับพี่น้อง มาฮอดคอกงัวก็สิมาเฮ็ดภารกิจตัดหญ้าค่ำๆกลางคืนคือเก่า จั่งบ่ฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดกลางเว็นบ่ได้ มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็กลับมาฮอดก็นั่งเบิ่งคลิปคือพี่น้องเฮานี่ละ นั่งเบิ่งหลายๆอย่าง แล้วสุดท้ายก็ได้ข้อมูลที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจับประเด็นได้ ก็เลยได้มาเว้ามาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพยายามสิเว้าว่า หล้าน้อยเป็นหยังคือยืนหนึ่งมา หล้าน้อยคือยืนได้โดนแท้ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นที่แน่ๆครับมื้อนี้คือความเป็นกันเองของหล้าน้อย หล้าน้อยก็คือคนติดดินมากๆ หลายท่านมองว่าทำไมต้องพูดแบบนี้อีกแล้ว ก็ในเมื่อพี่น้องฮู้อยู่บ่ การที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมกับท่านหรือ FC หลายๆท่านก็ดูหล้าน้อยตรงนี้แหละ ความน่ารัก ความใสซื่อ ความจริงใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง หล้าน้อยมีให้เห็น มีให้กับคนรอบข้างเสมอ ผมบอกแล้วว่าใครก็ช่าง ถ้าคุณมาด้วยใจมาอยู่ใกล้หล้าน้อย คุณมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป สังเกต ผมก็งงอยู่เด้บางสิ่งบางอย่าง อันนี้อยากพูดนะ ขออนุญาตพูดก็พูดเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็งงอยู่เด้ ทั้งๆที่ท่านอยู่ตรงนั้น อยู่มีโอกาส คุณถือว่าโชคดีที่สุดในโลกแล้ว ได้มีโอกาสไปอยู่ในวงเดียวกันกับหล้าน้อย ได้ไปอยู่ใกล้ชิดหล้าน้อย แล้วคุณก็เห็นคนที่เขาอยู่ใกล้ชิดหล้าน้อยด้วยความจริงใจ อิหยังเกิดขึ้นพี่น้อง มีแต่ความเจริญ ต้องให้ผมไล่อยู่บ่ครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ อันนี้คือผมให้แนวทาง บ่ได้ว่าให้ แต่ผมพูดให้คิดก็ได้ พ่อกรรชัยจั่งซี้ เสี่ยนนท์จั่งซี้ ป๋อมแปมจั่งซี้ นางเอกป๋อมแปมก็ดี แม้กระทั่งนางเอกเบียร์นี่ เอา คือเสี่ยบี้ก็ดีจั่งซี้ เอา นี่คนแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ การที่เราเดินจริงใจเข้าไปหาหล้าน้อย นำเสนอสิ่งที่ดีหล้าน้อย แล้วคุณมีโอกาสได้มาอยู่กับหล้าน้อย เป็นวงเดียวกัน เดินทางไปเล่นด้วยกันทุกวัน <coughs> โอ้ย ผมงึดอีหลีเนาะ เว้าก็เว้าซะ คุณมีโอกาสดีสุดๆ แล้วถ้าคุณเดินเข้าไปกล้าอยู่ใกล้ชิดหลาน้อย นำเสนอสิ่งดีๆ พูดคุยสิ่งดีๆ นำเสนอข้อมูลหลาน้อยดีๆ หลาน้อยดัง อิหยังเกิดขึ้นวะเนี่ย วงมีงาน วงมีงาน อิหยังเกิดขึ้น วงมีเงิน วงมีเงินอิหยังเกิดขึ้น วงก็มีเงินไปจ่ายคุณนั่นแหละ คนในวง แล้วคุณก็มานำเสนอข้อมูลหลาน้อยในการเดินทางหรือการทำอะไรทุกอย่าง การน้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หลาน้อยเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่ ก็ถ่ายลงไปนำเสนอข้อมูลดีๆ เอาใจไปถ่ายนำเสนอดีๆ คุณตั้งใจเข้าไป เชื่อว่าหลาน้อยก็พร้อมที่จะใส่คำฟังดีๆ พร้อมที่จะนั่งคุยและให้ข้อมูล หลาน้อยเป็นคนมองออก รู้ว่าคุณทำคลิปอยู่ หลาน้อยก็พร้อมที่จะให้ ถ้าคุณมาด้วยความจริงใจ สังเกตเอาง่ายๆ เนี่ย คุณพ่ออะ พ่อเอกนี่เอา หลาน้อยเอิ้นพ่อถ่ายคลิป พ่อถ่ายคลิป นั่นไง หลาน้อยก็รู้อยู่แล้วว่าการถ่ายคลิปได้อะไร แค่คุณกล้าที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้หลาน้อย หลาน้อยพร้อมที่จะให้ ผมก็เลยว่าอยู่วงเดียวกัน นำเสนอเถอะ สิ่งที่คุณได้เลย หนึ่ง คุณได้งานได้เงิน สอง คลิปคุณก็ได้ยอดวิว เอาใจไปอยู่ด้วยกัน สามัคคีกันอยู่ข้างใน อย่าไปหาอิจฉากันหรอก ผมว่ามันแนวทางที่ผิดพลาด เพราะผมสังเกตดู วันนี้ก็นั่งเบิ่งพิธีไหว้ครูเนาะ หลาน้อยเป็นคนที่กันเอง เข้ากับได้ทุกคน ขอให้คุณไปด้วยใจ เดินด้วยใจ คุยด้วยใจ พูดคุยทุกอย่างด้วยใจ แล้วสิ่งที่ดีจะตามมาหาคุณทันที ความเจริญ คุณก็นั่งมองอยู่ว่าคนที่เขาทำดีกับหลาน้อย เอายืนหนึ่ง ช่องยืนหนึ่งธนดลเงี้ย แค่คุณตั้งใจเดินไปหาหลาน้อยด้วยความจริงใจ นำเสนอสิ่งดีๆ กับหลาน้อย เพราะหลาน้อยบ่เคยคิดร้ายกับใครอยู่แล้ว หลาน้อยพร้อมที่จะให้การสนับสนุน พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ แม่นบ่ครับพี่น้อง เอายังไงพี่เพชรพลอยเนี่ย เอา ถามว่าแกเข้ามาอยู่เล่นอีกที่หนึ่ง แต่สุดท้ายแกเข้ามาตรงเนี้ย แกเดินไปด้วยความจริงใจ นำเสนอข้อมูลหลาน้อย คนรอบข้างเขามองอยู่ว่าใครนำเสนอสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง หลาน้อยก็พร้อมที่จะสนับสนุน และพร้อมที่จะให้กำลังใจนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง ไปดูช่องเพชรพลอยมาแรงนะ นี่ไง เขาเดิน เขากล้าเดิน เอาใจไปก่อน หลาน้อยมองเห็นทุกอย่าง เชื่อผมนี่ ถ้าคุณใจไปอ่ะ หลาน้อยพร้อมที่จะให้การสนับสนุน และคุณก็พร้อมที่จะเจริญไปพร้อมหลาน้อย นี่คือผมต้องบอกว่า มีโอกาสให้พากันเข้าไปเฮ็ดซะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น วงยิ่งจะดังขึ้นไป สิ่งที่ผมพูดมาคืออะไรรู้ไหม ผมพูดมาทั้งหมดคืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟัง ผมนั่งเบิ่งบอสโจ ผมขนาดคนนอกบ่ได้อยู่ในวง ผมยังสงสารลาว เอาอีหลีเด้พี่น้อง สิ่งที่แกโพสต์มาแต่ละอย่างผมจนเหลือใจ บางเทื่อก็โอ้ยเนาะ แกพยายามจะทำให้ทุกคนมีเงิน แกทำทุกอย่างให้ทุกคนมีงาน ทุกคนมีงานมีเงิน พร้อมที่จะดันให้ขึ้นไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาลาวก็งงว่า เอ้ย ผมให้ลาวไปสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็หาเงินเข้ามา คนมาจ้างวงซะ อย่าให้แกต้องมาเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง คือคนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นมีแต่ผู้มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว ไม่ใช่เด็กน้อยนะ คือสิ่งที่เว้ามาแต่ต้นจนฮอดตอนนี้ คือผมกำลังจะบอกว่า เห็นใจผู้นำวงนะครับ ผมบอกจากใจเลยว่า อันนี้คือสิ่งที่พูดมาคือเข้าใจความรู้สึกบอสโจมากๆ อ่านแล้วก็โอ้ยเนาะ คือลาวก็อยากพาพี่น้องน่ะ คนในวง คนสมาชิกในวงอะ ไปให้ไกลมากที่สุด เห็นหลายๆ ท่านมีงานมีเงินลาวก็ดีใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แกพยายามจะพูด บางสิ่งบางอย่างมันคนโตแล้วเนาะ ใหญ่แล้วแม่พี่น้อง เอาภาษาบ้านเฮาคือว่าโตกันหมดแล้ว มันไม่จำเป็นต้องไปพูดบ่อยขนาดนั้น บางสิ่งบางอย่างเราควรพิจารณาได้เองแล้ว อันไหนสิ่งที่ควรทำ อันไหนสิ่งที่ควรนำเสนอ แค่คุณอย่าไปถ่ายไปนำ อย่าคิดว่าการที่เราไปถ่ายแล้วจะทำให้เขาดังมากกว่าเดิม มันบ่แม่นเด้แม่น คือตัดข้อนี้ออกให้ได้นะ คือเราไปถ่าย สังเกตเด้อ คนที่เขาถ่าย อันนี้ก็บ่ได้ว่านะ คือจั่งพี่อั่งเปาสิ ลาวก็เลือกถ่าย นี่คือนางเอกพระเอก สิ่งไหนที่ต้องควรเอามาใส่อยู่ในช่องตัวเอง ลาวบ่ได้ว่าถ่ายแล้วผู้นั้นผู้นี้ต้องดังกว่าลาว บ่แม่น สิ่งที่คุณได้คือคุณได้ยอดวิวมา นั่นคือเงินเข้าช่องคุณ เสี่ยบี้เสี่ยหยังสิ เขาก็ไปถ่าย เสี่ยนนท์เขาก็ถ่ายสิ เขาเดินมาถ่าย อันนี้อย่าไปคิดว่าถ่ายเขาแล้วเขาจะดังนะ ไม่อยากให้เขาดังไม่ถ่ายเขาหรอก ถ้าคิดจั่งซี้ เจ้าอย่าลืมว่าคนเรามีอายุขัย บ่แม่นว่าเจ้าสิสาวสิหนุ่มไปตลอด สุดท้ายคือเงิน เงินเข้ามา มีโอกาสทำตรงนี้ให้ดี นำเสนอวงให้ดังไปเถอะ อย่าไปคิดว่าคนอื่นจะดังกว่าเฮา แม่นบ่ครับพี่น้อง อานิสงส์มันเกิด การที่เราดันเขาให้ดัง เราก็ได้กลับมาเหมือนกัน ให้คิดดีๆ อย่างน้อยคุณก็ได้สนับสนุนวงให้วงดัง เป็นสื่อสนับสนุนให้วงดัง งานเข้ามา แล่นเข้ามา แม่นบ่ครับพี่น้อง แล่นงานแล่นเข้ามา บอสก็มีความสุข อันนี้บอสลาวเครียด ผมก็ที่เว้ามาทุกอย่างก็คือ ทำไมไม่ร่วมกันสนับสนุน ทุกวงแหละมันมีนางเอกพระเอกตัวเด่นตัวดังอยู่แล้ว เราก็นำเสนอเข้าไป แล้วหล้าน้อยก็บ่เคยที่จะไปเป็นผิดไผกับไผ คุณก็นำเสนอคนที่ดี มันผิดตรงไหน ไม่มีผิดเลยนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง แค่ คำว่ายินดี ร่วมยินดี แค่นี้ชีวิตก็มีสุข เหมือนที่ผมพูดช่องผม ผมบ่เคยอิจฉาหล้าน้อยได้เงิน ผมแฮ่งอยากให้ลาวได้หลาย มันเป็นความสุข แค่เราร่วมยินดี ทุกอย่างจะดีไปหมดครับพี่น้อง อย่าไปคิดหลายกว่านั้น นี่คือความสุข ความสุขแค่คุณคิดดีทำดี เหมือนบอสลาวก็ว่า สนับสนุนทำสิ่งที่ดี หล้าน้อยก็บ่เคยเฮ็ด ที่เว้ามาเบื้องต้น ผมเว้าเกริ่นกันมาละ หล้าน้อยไม่เคยไปทำเป็นพิษเป็นภัยกับไผ แม่นบ่ครับพี่น้อง แค่คุณเข้าไปถ่ายนำเสนอสิ่งดี บ่แม่นว่าเสนอเฮ็ดหยังสิดังกว่าเฮา บ่แม่น ตัดเรื่องนี้ไป เสนอไปเถอะ แล้วสิ่งคุณจะได้กลับมาอย่างสาสมเลย ได้หยังหลาย ถ้าคุณกล้านำเสนอหล้าน้อย อันนี้พูดไปก็บ่ได้ว่าให้ไผ แต่ผมพูดแล้วผมฟังมา ผมสงสารบอส ลาวเมื่อย เฮ็ดให้ลาวสำบายใจแหน่เถาะ นี่แหละครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดล่ะครับ ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมสนับสนุนช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเด้อ มาลงผิดเวลาอีกแล้ว มาลงรอบค่ำครับพี่น้อง ท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ